ต่อไปเป็นตาฉันแล้ว Draw ถ้ามี unit เกรดสองบนมือสามารถลงมา ride เป็น Vanguard ได้ จะลุยแล้วนะ จงลุกขึ้นมา ร่างอวตารของฉัน Ride Blaster Blade Liberator ยา
สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับแคลน รอยัล พาลาดิน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่โปรเจกต์ใหม่ของผมกับ Vanguard ธีม Link Joker ของ Format B Series นั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าหาทำไปเรื่อยเนาะ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยบอกว่าจะทำธีม Vanguard ภาค G ให้ครบทุกคนก็ยุบโปรเจกต์มาทำ Vanguard ภาค Link Joker นั่นเอง ก็แหมใครล่ะจะไม่คิดถึงเธอ ก็เอาว่าเล็กๆน้อยๆครับผม คือ Vanguard ภาค Link Joker เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับชีวิตผมในช่วงมัธยม ก็รู้สึกว่าอย่างที่ผมเคยบอกหรือเคยพูดในสักคลิปนึงอ่ะ คือไอจิเป็นอยู่ม สี่ อยู่มิยาจิเนาะ ส่วนผมอยู่ม สาม ก็เท่ากับว่าผมเป็นคามุยรุ่นน้องของไอจิตั้งปีหนึ่งนะผม แต่ว่าเนื้อหาแล้วก็ตัวอนิเมะเนี่ยมันบอกมันเขาเรียกอะไร มันสื่อในรั้วโรงเรียนเนาะ คือมันเกิดอาการอินแล้วครับผม แล้วก็พอมาดูอีกทีหนึ่งก็มันย้อนความหลังในวัยเด็กเนาะ ก็ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่กลับมา เขาเรียกอะไรดี ตอบสนองสนองนี้ตัวเองในวัยเด็กนั่นเองนะครับผม ก็ deck profile ในวันนี้ผมก็จะเป็นการผสมระหว่าง Majesty Lord Blaster แล้วก็จะเป็นอัศวินผู้โดดเดี่ยวแกรสสล็อตนั่นเอง ก็เนื่องจากว่าเป็นข่าว B Series อ่าสาย Liberator ไม่มี Blaster Blade เนาะไม่เหมือนกับอ่า Vanguard Original ที่ว่า Blaster Blade ไปอยู่ใน Vanguard อ่าไปอยู่ใน clan Gold Paladin นั่นเอง ก็เอาว่าจะพยายามทำให้มันตรงธีมที่สุดแล้วแหละ อืม คิดอะไรไม่ออกอ่ะ เพราะว่าแวนดีผมก็ไม่อยากจะเล่นอีกแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอยุทธเบิกมาค่อยกลับไปทำแวนดีเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็น่าจะเสียเวลากับช่วงต้นคลิปมามากพอแล้ว ไปไปดูในส่วนของ Deck Profile แล้วก็ Combo Test กันเลยครับ ก็เนื่องจากว่าคลิปนี้ผมจะอยู่ในธีมของ Vanguard Link Joker เนาะ แน่นอนว่าภาค Vanguard Link Joker เนี่ย อ่า deck ที่ไอจีเล่นจะเป็น clan Gold Paladin เนาะ แต่ว่า อ่าใน B Series ไอแกนสล็อตมันไม่ได้อยู่ใน Gold Paladin เพราะฉะนั้นก็จะนำเสนอกับใบนี้ผมกับอัศวินโดดเดี่ยวแกรนสล็อตนะครับผม ก็ใช่ครับ นี่คือคลิปที่มันติดธีมไม่เฉยความสามารถของแกรนสล็อตบอกว่า Continue Vanguard Blaster Blade ของคุณทั้งหมดที่อยู่บนช่อง Vanguard หรือ Rear Guard Circle จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น นะครับผม ก็แจกพลังหมื่นหนึ่งฟรีๆให้กับ Blaster Blade เลย ไม่ต้องไม่ต้องวางกิฟต์นั่นเอง แล้วก็ Continue Vanguard ใน turn ของคุณ ถ้า Vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า Circle แถวหน้าของคุณที่มี Blaster Blade อยู่จะกลายเป็น Vanguard Circle แล้วก็ใช้ความสามารถที่อยู่บนช่อง Vanguard ได้ด้วยนะครับผม นั่นหมายความว่าเราจะมี Vanguard ถึง สอง ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับผม หรือ สาม ตัวก็ได้ถ้ามี Blaster Blade สองตัวแถวหน้านะ แต่ว่าความสามารถ Continue ของ Blaster Blade เนี่ย ที่ว่ามันบวก Critical มันจะไม่เกิดนั่นเอง เพราะฉะนั้น อ่า Blaster Blade ตัวเดียวก็น่าจะเกินพอแหละ ก็ใส่ไว้สี่ใบกับแกรนสล็อตนะครับผม เกรดสามใบถัดไปก็จะขาดไม่ได้ครับผมกับอ่าใบนี้ key หลักของใน deck อีกหนึ่งตัวก็คือ Majesty Lord Blaster นั่นเองนะครับผมความสามารถ Continue Vanguard และ Rear Guard ถ้าใน soul คุณมี Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่ unit นี้จะบวกหนึ่ง Critical และถ้า unit นี้อยู่บนช่อง Vanguard Circle ของคุณ unit นี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ Drive บวกหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เกิดขึ้นทุกที่ทุกเวลาเนาะขอแค่ใน soul มี Blaster Blade และ Blaster Dark แล้วก็อีกหนึ่ง skill ก็คือ Auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีค่า cost คือนำ rear guard สองใบของคุณเข้าสู่ soul และได้รับ สอง Imaginary Gift Force นะครับผม ก็ Majesty Lord Blaster เป็นการ์ดที่เป็น meta มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วกับอ่าถ้าใครยังจำได้นะ เมื่อกลางปีของหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาที่งานแข่งสำโรง Blaster Blade อ่า Blaster Blade Blaster Dark แล้วก็ Majesty ลงไม้ turn Z ลงมาเดียวแชมป์งานเลยครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นการข้ามอนาคตที่ อืมเอ่อดูดูดีแล้วกันนะดูดีแล้วกัน ก็ช่วงนั้นก็สู้ยากพอตัว แต่สมัยนี้คือแก้ทางกันง่ายเนาะอาจจะสู้ง่ายนิดนึง อาจจะสู้ง่ายขึ้นมามั่งกับเจ้า Majesty นะ เกรดสามใบถัดไปก็จะเป็นตัวปิดภาคของภาค Link Joker ผมก็จะเป็น Monarch Sanctuary Alfred นั่นเองนะครับผม ก็อันนี้ไม่มีคำว่า Liberator นะแต่ว่ามาติดตีมาแหละ ก็ใส่ไว้ใบหนึ่งความสามารถ Continue Vanguard Blaster Blade ของคุณทั้งหมดที่อยู่บนช่อง rear guard และ Guardian Circle จะรับพลังเพิ่มขึ้น หมื่น และก็ shield เพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับผม ก็มา buff Blaster Blade เล่นนั่นแหละ ก็ text อยู่ช่อง Vanguard เนาะแล้วก็ auto Vanguard เมื่อลงสนามค่า cost คือ counter blast หนึ่งและ soul blast หนึ่งนำ Blaster Blade จาก drop zone ของคุณหนึ่งใบกลับขึ้นมือ จนจบ turn unit นี้จะรับพลังเพิ่มขึ้น หมื่นห้าพัน และถ้าคุณมีการ์ดที่คำว่า Alfred ในชื่อการ์ดอยู่ใน soul ของคุณจะบวกหนึ่ง Critical นั่นเองนะครับผม ก็เอามาใช้เฉยๆแหละผมไม่ได้เอามาทำอะไรมากหรอก ก็อย่างมากก็คือเอา Blaster Blade ที่เรา soul blast ออกกลับขึ้นอ่าจากเอาเขาเรียกว่าไงดี อ่า counter blast soul blast เอา Blaster Blade จาก soul ออกแล้วก็หยิบ Blaster Blade ขึ้นมือนั่นเองครับผมใช้ในกรณีที่ไม่ Blaster Blade อยู่ในมือ ก็ใส่มาติดตีไม่เฉยนะ แล้วก็เกรดสี่เพียงหนึ่งใบที่ใส่ก็คือ X c a l p l a t the Blaster นั่นเองครับผม ก็ใส่เพียงแค่ใบเดียวพอ ความสามารถก็คือ auto Vanguard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งส่ง soul ทั้งหมดของคุณลง drop zone โดยเหลือ soul เพียงแค่หนึ่งใบ ในขณะที่ unit นี้จะทำการโจมตีใน turn นี้ จะทำการโจมตีกับ unit ของคู่แข่งทั้งหมดนะครับผม ไม่ว่าคู่แข่งจะมี unit อยู่บนช่อง Accel ช่อง rear guard แถวหน้าแถวหลังก็ตามก็จะตีล้างทั้งสนามไปเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ auto Vanguard เมื่อจบการสู้ที่ unit นี้โจมตีนำการ์ดสองใบจากมือของคุณเข้าสู่ soul retire unit นี้ ride Blaster Blade หนึ่งใบจากใน soul คุณในสภาพ stand ถ้าไม่สามารถทำการ ride ได้คุณจะแพ้เกมนี้ทันที นั่นแหละครับผม ก็ใช้มาก็ระวังระวังนะ อันนี้เป็นท่า surprise shot เฉยๆในการล้างกระดานนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครไม่ชอบใส่เป็นเจ้าอ่า Monarch Sanctuary Alfred ก็ยัดเป็น Excalibur สองใบก็ได้นะครับผม ก็เกรดสามมีเพียงเท่านี้ แล้วก็เกรดสี่ก็มีเพียงแค่ใบเดียว ต่อไปไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองใบแรกที่เราจะนำเสนอผมก็จะเป็น unit อาสุดคลาสสิกของการ์ดไฟ Vanguard และการเรียกว่าเป็น iconic เลยนั่นก็คือ จงลุกขึ้นมาร่างอวตารของฉัน Ride Blaster Blade นั่นเองครับผม อันนี้ก็จะเป็น Blaster Blade สิบ ปีนะ ก็หาฟาร์มมาได้เยอะอยู่พอตัว ก็ยัดไปเลย สี่ ตัวชอบ art คลาสสิกมันเท่ดี ความสามารถของ Blaster Blade V Series บอกว่า Continue Vanguard ถ้าคุณมี rear guard สี่ใบหรือมากกว่า unit นี้จะบวกหนึ่ง Critical นั่นเองครับผม ก็เป็น Vanguard ตัวที่สามารถตีสอง cri ได้ตั้งแต่ต้นเกมนั่นเอง แต่ว่าแลกกับการที่เราต้องโปรยมือไปถึง สี่ ใบ แล้วก็ Continue ไม่ใช่ Continue Auto Van rear เมื่อลงสนาม Counter Blast หนึ่งและ Soul Blast หนึ่งไปค่า cost เลือก retire rear guard แถวหน้าแข่งหนึ่งใบ หน้า skill สุดคลาสสิกนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นของเก่าก็ Counter Blast สองอยู่ช่อง van rear ยิงได้หนึ่งตัว ไม่ว่าจะอยู่แถวหน้าแถวหลัง ต่อไปก็จะเป็นเกรดสองที่เอามาเล่นคู่กับมาเจตี้นะ นั่นแหละครับผมก็คือ Blaster Dark นั่นเองครับผม ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ไอจีติดใจ Shadow Paladin แล้วก็ไปเบียวเป็น Blaster Dark นะครับผม ความสามารถของ Blaster Dark มี สาม skill skill แรก Auto van rear เมื่อลงสนาม Counter Blast หนึ่งคู่แข่งเลือก rear guard ตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็ retire unit นั้น แล้วก็อ่า Active Vanguard Once per turn ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ค่า cost คือทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ unit นี้จะ drive บวกหนึ่งจนจบ turn เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากกว่าเอา Blaster Blade มายิงช่อง Vanguard อีกนะ แล้วก็ Continue เป็น skill ที่เพิ่มมาใหม่ของ My Turn Z นะ ก็การ์ดนี้จะสามารถอยู่ใน clan Shadow ไม่ใช่ Shadow อ่าสามารถเป็น clan Royal Paladin ได้ด้วยเอง อ่า ไม่สามารถเลยนับเป็นหนึ่งใน clan Royal Paladin จะบอกว่าสามารถเป็น clan Shadow ได้ไง <laughs> มันก็อยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ก็ใส่เพียงแค่สามใบเนาะเพราะมาเจ้า Blaster Dark ก็แหละ จริงๆ คงไม่ได้ใช้อะไรเยอะเนาะ นอกจากเทคที่เอามาดองไว้ใน soul เพราะลูกเล่นหลักจริงๆ ก็จะเน้นไปที่ Blaster Blade นั่นเอง เกรดสองไปถัดไปก็จะเป็นตัว sup นะครับผมทำให้ deck นี้มันสามารถเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้น อ่า ก็จะเป็นใบนี้ครับผมกับ อัศวินแห่งความงอกเงยเบลด้านั่นเองครับผม จริงๆเบลด้าเนี่ยมันควรจะอยู่ใน list ของอ่า Messianic Lord Blaster เนาะแต่มันเราสามารถเล่นกับ list นี้ได้นั่นเอง ความสามารถของเธอบอกว่า auto rear guard เมื่อจบการสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี Vanguard ค่า cost คือ soul blast หนึ่ง นำการ์ดที่คำว่า Blaster ในชื่อการ์ดกี่ใบก็ได้จากช่อง rear guard ของคุณและ drop zone ของคุณกลับเข้ากองการ์ด และสลับกองการ์ดนั่นเองอ่าถ้านำกลับเข้ากองการ์ดสามใบหรือมากกว่า นำ unit นี้เข้าสู่ soul คุณแล้วก็จั่วการ์ดสองใบ skill นี้ใช้กันดีๆครับผมเพราะว่าเป็น keyword สำคัญในการทำ wave เพิ่มให้ Blaster Blade เนี่ยมันสามารถลุกมาตีได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผม จะเรียกว่าลุกมาตีไงล่ะ จะต้องเรียกว่าเสกมาตีเป็น Vanguard อีกหนึ่งตัวได้นั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยว combo เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของบอเทเนาะแต่หลักๆคือเช็คดีๆนะว่าช่อง rear guard แล้วก็ใน soul ของคุณอ่าไม่ใช่ใน soul ใน drop zone คุณเนี่ยมี Blaster ครบสามใบหรือเปล่า ก่อนใช้ skill นั่นเองนะครับ เกรดหนึ่งใบแรกผมก็จะใส่เป็นตัวคลาสสิกกับอ่าวิงกาเบรฟนั่นเองนะครับผม ก็เคยโดน limit เหลือสองใบนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะความสามารถวิงกาเบรฟบอกว่า auto vanguard และ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard หรือการโจมตีที่ unit นี้ boost hit vanguard ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ แสดงการ์ดที่คำว่า Blaster จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือสลับกองการ์ด ตีฮิตเปิดเจ็ดหยิบ Blaster นั่นเองผมว่าจะเป็นมาเจสหรือว่าจะเป็นบัตเบดและบัตเตอร์ดาร์กนั่นเองนะครับผม หรือเป็นเอเอ็กคาลิเพก็ได้นะครับผม เกรดหนึ่งใบถัดไปก็จะใส่ไว้อีกสามตัวก็จะเป็นใบนี้ของจากชุดของ V R D V S ศูนย์ หนึ่ง ก็ชื่อว่าอัศวินแห่งค้อนสงครามออกัสตัสนะครับผมความสามารถของเขาบอกว่า auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost ให้กับ unit ที่มีคำว่า Blaster Blade ในชื่อการ์ด Counter Blast หนึ่งแล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเป็นค่า cost เมื่ออ่าไม่ใช่อะไรนะบอกว่า unit ที่ถูก boost นั้นจะพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็ drive บวกหนึ่งจะจบการต่อสู้นั้นนั่นเองครับผม นี่นะผมเป็นเหตุผลที่ว่าทำให้ Blaster Blade มันสามารถลุกขึ้นมา twin drive ได้อีกนั่นเอง หรือจะมาต่อตูดช่อง vanguard ก็ได้ผมแต่แนะนำคือเอามาลงช่อง rear guard นั่นเองนะผมถ้าไม่หากว่าไม่รีบร้อนอะไรแต่ต้นเกม แล้วก็ auto rear guard แถวหลัง once per turn เมื่อจบการสู้ที่ unit อ่าเป็นอะไรที่ unit อะไร เมื่อจบการสู้ที่ vanguard ของคุณโจมตี stand unit นี้ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้งาน skill นี้ได้ถึง สอง ครั้งนั่นเองตราบเท่าที่เรามีค่าคอร์สในการจ่ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็ My Turn Z นะครับผม กับคนนี้ ชื่อว่า Replenish Mage นะครับผมความสามารถ auto rear guard once per turn เมื่อ vanguard เกรดสามสูงกว่าของคุณโจมตี ค่า cost คือ counter blast หนึ่งเลือกการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจากในนั้นหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่นั่นเองครับผม ก็เนี้ยผมเป็นตัวปั่น wave ของ Blaster Blade นั่นเอง แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย unit ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวที่สามารถเอามา ride ลงช่อง vanguard ได้นั่นเอง ก็ต้นเกมแนะนำว่าถ้าไม่ ride เป็นบิงกอเบรฟก็ ride เป็นเจ้า R Replenish Mage ไปเลยนั่นเองนะครับผม ก็เกรดหนึ่งก็จะมีเพียงเท่านี้ต่อไปไปที่ Trigger Set กันเลย มาเข้าสู่ช่วงของ Trigger Set นะผมอ่าใบแรกก็เหมือนเดิมกับตัวเริ่มนะก็จะเป็นบาร์เกานั่นเอง เพราะว่ามันไม่มีตัวเริ่มของสาย Liberator นั่นเอง ก็ความสามารถ auto เมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่งถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง Quick Shield standard ตัวเริ่ม V Series นั่นเองครับผม ส่วน trigger ก็จะใส่ไว้แบบเดิม อ่า เป็น heal trigger กับมิโกะต้นไม้เฮเลนสองใบ เป็น heal shield สองหมื่น แล้วก็เป็น heal เกรดสามอีกสองใบก็จะเป็น อ่า Innocent Ray Dragon ความสามารถ auto เมื่อ unit นี้เข้าช่อง guardian จากมือ ถ้าคุณยังไม่เคย ride การ์ดเกรดสามหรือสูงกว่าใน fight นี้ ได้รับความสามารถด้านล่างหนึ่งอย่าง อย่างแรกเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่นจนจบ turn อย่างที่สองเลือก unit ของคู่แข่งหนึ่งตัว หักสอง critical จนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard จากมือ ถ้า damage zone มีศูนย์ใบนำการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณเข้าสู่ damage zone นั่นเองนะครับผม trigger ไม่ส่งผลเพราะว่าไม่ได้เอาผ่านที่ trigger zone เป็นการดึงจากหัวกองไปแปะที่ damage zone นั่นเอง แล้วก็จะเป็นโล่ประกายแสงอิโซเร่สี่ใบเป็น Perfect Guard Shield ศูนย์ อ่าเป็น Critical อีกสี่ใบอ่าอัศวินแห่งอนาคตริวแล้วก็ Critical อีกสี่ใบก็จะเป็นผู้นำพามาซึ่งโชคเอฟโฟนานั่นเองนะครับผม ก็หลักๆบัสเตอร์ ก็จะเล่นแบบตามสไตล์ในส่วนของบาเจตตี้เพื่อฟาร์มในส่วนของ Imaginary Gift ในช่วงต้นเกม แล้วก็late game เปลี่ยนไปเล่นแกสล็อตแทนนั่นเองนะครับผม ก็อธิบายกันมามากพอแล้ว เดี๋ยวไปดู combo test กันเลยดีกว่าครับ มาครับ combo test ก็ผมจะขอ skip ในส่วนของการเล่นต้นเกมในส่วนของที่เล่นมาเจตี้หรือบัตเตอร์เนาะก็ต้นเกมแนะนำว่าถ้ายืนมาเจตี้ได้นานแค่ไหนก็ยืนไปตราบนั้นเท่านานไปเลยอ่ายืนเพื่อปั๊ม Imaginary Gift Force ให้ได้ประมาณหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเล่นในส่วนของ แกรนสล็อตนั่นเองนะครับผม หรือไม่ถ้าว่ามันจังหวะมันไม่ได้จริงๆก็ยืนมาเจจนจบเกมไปเลยก็ได้นะ อันนี้เป็น combo หนึ่ง combo ที่ผมลองเล่นแล้วมันอ่าค่อนข้างจะสนุกแล้วก็เบียวๆตามสไตล์ช่อง พี เอ็ม ซี นะอ่าอันดับแรกครับผมเราจะมาเช็คของก่อน ขั้นแรกครับผมเราจะมีเจ้าอ่ามาเจตี้ที่เราเซตสนามไว้แล้วเนาะอ่าดูดบัตเตอร์เบดบัตเตอร์ดาร์เข้า soul แป๊บนึงลืมเซตบัตเตอร์ดาร์เข้าอ่าประมาณนี้ มีบัตเตอร์เบดบัตเตอร์ดาร์ใน soul มีมาเจตี้หนึ่งตัวใน soul Vanguard เป็นแกรนสล็อต ความสามารถของแกรนสล็อต อ่าบลัสเตอร์เบดจะกลายเป็น Vanguard นะครับผม แล้วก็พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น แล้วก็ skill ของบัตเตอร์เบดเองก็จะบวกหนึ่ง critical นั่นเองนะครับผม ในตัวแต้มบวกหมื่นอยู่ไหนวะ อันนี้แต้มบวกหมื่นไอจีอะ ก็จะเป็นประมาณนี้ และที่เราต้องคิดจังหวะให้มันดีๆครับผม เพราะว่าการลำดับ skill หรือการชาทิ้งค่าคอเนี่ย มันค่อนข้างมีผลมากๆเลยกับการทำ combo นี้ อ่า อันดับแรกครับผม ออกัสตัสโจมตีใส่ Vanguard นะอ่าไม่ใช่ออกัสตัสโจมตีให้บัสเตอร์เบดโจมตีใส่ Vanguard นะผม ใช้งาน skill ของออกัสตัสเวลา counter blast แนะนำว่า counter blast เป็นการ์ดที่เป็น Blaster เนาะเขาเผื่อได้ heal trigger ลงช่อง drop แล้วก็ heal ลงช่อง drop zone นั่นเองหนึ่ง counter blast ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ผมก็จะทิ้งเป็นอ่าเอ็กคาลิเพหรืออะไรก็ได้ที่ติด Blaster นั่นเอง พลังของบัตเตอร์เบดเพิ่มขึ้นอีก ห้าพันนะครับผม แล้วก็ drive บวกหนึ่งอ่า นับพลังของบัตเตอร์เบดนะหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าพันไม่ใช่ห้าหมื่นห้าห้าหมื่นสามพัน twin drive สอง critical นั่นเอง twin drive first check ฮะ ไม่มี trigger second check ฮะ draw trigger ผมส่งพลังให้กับออกัสตัส ไม่ต้องให้บัตเตอร์เบดจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะอ่าจั่วเป็น cri ทีนี้เบลด้าโจมตีครับผมวิงกาเบฟ boost อ่าสมมุติว่า boost แล้วตีฮิตอีก skill วิงกาเบฟทำงานนะ เปิดเจ็ดหยิบ Blaster ไม่เกินหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดห้าหกแล้วก็เจ็ด มีไหมอ่าหยิบบัตเตอร์เบดขึ้นมือครับผมสับกอง skill ของเบลด้าครับผมเมื่อจบการสู้ที่ตัวมันโจมตี soul blast หนึ่งอะผมจะ soul blast เป็นมาเจตี้ แล้วก็เก็บการ์ดที่เป็นคำว่า Blaster ในชื่อการ์ดจาก rear guard และ drop zone กลับเข้ากองการ์ดนะผม ก็เก็บให้ครบ สามใบหรือมากกว่า นะหนึ่งใบ สองใบสามใบ นำกลับเข้ากอง แล้วก็สลับกองการ์ด ทีนี้หน้าเอากลับเข้ากองสามใบหรือมากกว่าเอาตัวเองเข้าสู่ soul ครับผม จั่วการ์ดสองใบ ชิปจั่วไปเลยสองใบโอ้โหจั่ว double มาเจสให้ตายเถอะ ทีนี้แกรนสล็อตโจมตีใส่ vanguard ผม ทีนี้จะเกิด skill สองตัวทำงานพร้อมกันนะ อันนี้บวกหมื่นไว้ก่อน อ่ะ อันดับแรกผม ผมจะใช้ skill ของ เอ่อ ผมจะใช้ skill ของเจ้าน้องคนนี้กับ Replenishment หนึ่ง Counter Blast นะผม เมื่อ vanguard เกรดสามสูงกว่าของคุณโจมตี เลือกการ์ดที่มีคำว่า Blaster จากใน soul หนึ่งใบ Superior Call การ์ดนะลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ Superior Call Blaster Blade นะครับผม Blaster Blade ได้ text con ของ แกรนสล็อตเหมือนเดิมพลังบวกหมื่นแล้วก็กลายเป็น vanguard ทีนี้ skill อ่า skill ของใครดี skill คนนี้ยังไม่เกิดเนาะ อันนี้แกรนสล็อตโจมตีพลังสามหมื่นหนึ่งพัน twin drive first check มาเจส second check Blaster Blade เอา what the fuck ทำไมมันเยอะจังวะ Blaster Blade กับมาเจสเนี่ย ทีนี้ skill ของเจ้าอ่าออกัสตัสนะผมเมื่อจบการสู้ที่ vanguard ของคุณโจมตี stand ตัวเองครับผม ทีนี้ก็ได้กลับมาเล่นอีกรอบนึงแล้ว อ่ะ โจมตีต่อฮะ โจมตีใส่ vanguard นะผม skill เหมือนเดิมหนึ่ง counter blast แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็นมาเจไปเลยมันไส้ พลังของบัตเตอร์เบดปัดเพิ่มขึ้นอีกห้าพันแล้วก็ได้รับ twin drive นั่นเอง ก็รอบนี้บัตเตอร์เบดมันจะไม่ได้บวกคีย์เนาะเพราะว่ามี rear guard แค่สามตัว twin drive first check ไม่มี second check โอ้ไอคอลิเพจเดี๋ยวไอที่สลับข้อกองนี้มันเข้ามาหมดเลยนี่หว่า ก็ combo ก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับ combo ของอ่ามาเจตี้ต้นเกมแล้วก็ late game เปลี่ยนเป็นแกสล็อตนั่นเองนะครับผม ก็ไปลอง manage ดูดีๆนะผมว่าอ่าลำดับการเล่น combo เป็นยังไง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะอาจอาจจะเกิดอาการอื่นๆ งงๆ เหมือนกับผมก็ได้นะ โอเค ก็จะมีเพียงเท่านี้สำหรับ combo อีกหนึ่ง combo ที่นำมันนำมาเสนอ ก็เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย ก็จบลงมาแล้วผมสำหรับคลิป Deck Profile ธีม Vanguard Link Joker ของ Pmc Fighter เนาะก็หัวหลักของอ่าคลิปนี้ก็จะเป็น Majesty หรือ Buster เหมือนเดิม และที่เพิ่มเติมคือ combo ของ Grand Slot กับ Buster Blade นั่นเองก็มันต้องบริหารอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างอะเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าต้องมีเบลด้าต้องมีมาเจต้องมีบัตเตอร์เบดใน soul หรือจะเป็น อ่าอื่น ๆ ก็แล้วแต่มันจะเป็นน้องเกรดหนึ่งเหล่านี้ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็อืมให้ผมแนะนำคือ combo เนี่ย มันมีความคิดสร้างสรรค์เนาะมันเป็นถ้าทำได้ก็เท่ถ้าทำไม่ได้ก็ อ่า อาจจะเกิดอาการแป๊กได้นั่นเองนะครับผม ก็แนะนำว่าเวลาเพื่อนๆไปเล่นจริงๆอ่ะอาจจะไม่ต้อง เล่นแบบผมก็ได้ อาจจะยืนเป็นมาเจตตี้ฟาร์มฟอนไล่หวดเขาไปเรื่อยๆจนจบเกมเลยก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องมาเล่นแกสล็อตหรอกแกสล็อตมาท้าเท่ที่ผมแบบเออคิดว่ามันเท่ดีก็เลยหาลองหาใส่ดูเนาะ ก็ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับ Pmc Fighter นะครับผม ก็เดี๋ยว deck profile ต่อไป ก็จะเป็นหนึ่งในชมรมของการ์ดไฟของโรงเรียนมิยาจิเนาะแต่ไม่บอกหรอกว่าเป็นใครก็แปลว่าเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย